สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางทีวี ดอท มี วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมแล้วนะมาดูกันค่ะว่าดวงของคนที่เกิดวันพุธวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เนี่ยวันนี้นะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะอย่าทำผิดกฎจราจรค่ะเพราะอาจจะเดือดร้อนได้ส่วนในเรื่องของการงานกับการเงินเนี่ยถือว่ายังไปได้เรื่อยๆนะแล้วเป็นวันหนึ่งที่คุณจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรทีเดียวล่ะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันเนี้ยค่ะในเรื่องงานต้องระมัดระวังให้มากนะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีเรื่องผิดใจผิดหูกันได้นะคะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการติดต่อเรื่องเงินทองการนำเสนอสินค้าการเปิดเพจเนี่ยนะคะเรียกว่าได้ผลดีเลยทีเดียวสีมงคลวันนี้ค่ะจะเป็นสีม่วงสีแดงสีชมพูแล้วก็สีขาวแล้วเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะให้เน้นในเรื่องของทองคำหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้นะคะเพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของการเงินกับโชคลาภมาให้กับเราใครก็แล้วแต่ค่ะที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความรุ่งเรืองปัญหาต่างๆของงานให้หมดไปเนี่ยให้ไปสักการะขอพรกับหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะหรือพระอุปคุตก็ได้สักการะบูชาท่านนะคะและท่านจะให้พรเราในเรื่องหน้าที่การงานได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภกับการเงินเนี่ยให้สักการะบูชาพระแม่ลักษมีพระศิวลีแล้วก็พระราหูค่ะทั้งสามองค์นี้นะเสริมดวงการเงินและโชคลาภให้กับเราได้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเน้นในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะอาจจะเป็นโคกระบือก็ได้หรือทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิช้างนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ด้วยเช่นกันรวมถึงการปล่อยปลาหน้าเขียงค่ะอันนี้สองตรงนี้จะทำให้อุปสรรคต่างๆที่มีหมดไปข้อสำคัญนะจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะจะมีคนรอบข้างคนรอบตัวเราเนี่ยมาคอยให้ความช่วยเหลือเรามาอุปถัมภ์ค้ำชูเราแล้วอาหารค่ะที่จะทำบุญเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่าในรอบสัปดาห์นี้นะขอให้เป็นอาหารที่มีลักษณะเป็นเส้นนะคะจะเป็นผัดหมี่ก็ได้นะคะผัดหมี่กระเฉดมีซั่วนะคะสปาเกตตี้ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดนะคะให้จะทำอะไรก็แล้วแต่ จะมีความก้าวหน้าตลอดไปนะคะแล้วก็ยังจะทำให้มีการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็ธุรกิจเนี่ยให้มีความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้า เลขหก เลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปด ตัวเน้นค่ะเน้นไปที่เลขห้ากับเลขหก สำหรับชุดจับคู่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์หก สามหก เจ็ดหก เก้าหก แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองเลขห้าเลขเก้าเลขสามเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่สำหรับชุดจับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขแปดเลขเจ็ดเลขสองเลขเก้าเลขศูนย์เน้นไปที่เลขหกกับเลขแปดชุดจับคู่หกหนึ่งหกสามหกสี่หกห้าหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดอันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะของวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบห้าสิงหาคมทุกท่านอย่าลืมนะคะทำบุญให้ทานนะคะโดยเฉพาะคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคนที่เขาด้อยกว่าเรานะคะอันนี้ควรที่จะทำให้เป็นประจำเลยมีโอกาสเมื่อไหร่ทำเลยอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เรานะคะมีการเงินที่ไหลเวียนคล่องมือข้อสำคัญนะมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ต่อโชคต่อลาภให้กับเราได้ด้วยเช่นกัน พรุ่งนี้ค่ะเรามาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีเหมือนเช่นเคยนะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกท่านโชคดีและสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ